ปู คือไกลแท้เนาะ สวัสดีค่ะมาพบกับสาวย่าพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากินตำมั่วตำถาดตำอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนจะมากินกับสาวย่าสาวย่าขอบคุณ ทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ก่อนจะมากินกับสาวย่าก็มาค่ะ สาวย่าฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวย่าด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่าสาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันศุกร์นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สมให้สมกับ ชื่อของ วันนะคะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินส้มตำ กับสาวย่าเด้อ สักส้มตำอย่างส้มตำมั่วตำซั่วตำสังกะวาดอะมาเด้อ ดูแล take care ตัวเองด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกมาจ้ะ เด็กเส้นมาแล้วจ้า อืม อืม <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ อือหือ แขน โอ้ยมาเด้อทุกเจ้าแซ่บ อืม ขอบคุณเพื่อนๆที่เม้นต์นะคะ โอ้ยน่ารักทุกคนเลยอะ เพื่อนๆสาวย่ามีแต่คนน่ารัก อันนี้สาวย่าไม่รู้ว่ามันคือปูอะไรอะ บอกหน่อย คนขายเพิ่นว่าปูม้าเพิ่นว่าเพิ่นว่า แม่นอีหลีบอกว่าปูม้ามันใช่ปูม้าจริงปะ อือหือ คือจะบุพ้นมือคือเก่า สาวย่าลวกนี้ใส่น้ำปลาลงไปจังหน่อย ก็มีรสชาติ แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ไว้นะคะ ดอง ดองน้ำปลาด้วยค่ะ ทำดองน้ำปลาไว้ เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า อันนี้เป็นชิปปี้ตัวนี้ไม่น่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม สมัยยังน้อยๆเด้อบูจักจริงหรือบูจริง ใครชอบฉี่รถที่นอน เขาให้กินไอ้ อะไรอ่ะ ปู <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี ชิปปิ้ง ปูตัวผู้หญิงอะ แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ อืม ได้อยู่ แกเนี่ยก็กินมดรส อืม แล้วค่อยแทะกล้ามทีหลัง อย่ากินทิ้งกินขว้างนะคะ อาหาร ไม่ทิ้งไม่ขว้างค่ะ เพราะเคยผ่าน จุดที่ไม่มีจะกินมาแล้ว ใครผ่านมาเห็นก็ ฝากด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า สาวย่าจะไม่พูดหรอก เพราะคลิปสาวย่ามันน่าดู แต่ว่า มาให้กำลังใจกันจ้ะ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะอะไรเหรอ บางครั้งอ่ะ เพื่อนเม้นอ่ะ สาวย่าอ่าน เออ สาวย่ายังแบบ อืม ยังยิ้มอ่ะ จะบอก อืม เป็นกำลังใจให้ หรือว่าเป็นแบบ แซ่บๆอะไรแค่เนี้ย มันแบบรู้สึกดีอ่ะ อืม ผักเน่าผักเน่า มะกอก ในนี้มีถั่วงอกด้วยนะ อืม เม็ดกระถิน กะหล่ำปีด้วย จะเอามากินน้ำยาเงี้ยวค่ะ แต่ยังไม่ได้กิน เอามาตำ จะมาตำก่อน ที่จะกินอะไรที่มันแซ่บๆ อุ อืม ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันไม่ได้สดแบบแบบ ดิ้นกระเดวกระเดวนะฮะ จะได้สดดิ้นกระเดวกระเดวเนื้อจะหวานกว่านี้ นะ อืม สุดยอดอะ แซ่บเด้ อยากไม่กินกับสาวย่าจังเลย มุดจอมากินกับสาวย่าเร็ว อืม อืม สำหรับคลิปนี้สาวย่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้สาวย่าด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวย่านะคะ สาวย่าก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ สุขสันต์วันศุกร์ค่ะ ขอทุกคนค่ะสู้ๆค่ะ การ์ดอย่าตกสาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็คลิปหน้ามาเจอกันว่าสาวย่าจะพาไปกินอะไรนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวสาวย่าต่อหลังกล้องนะจ๊ะ โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย